หยุดได้หยุด สิบข้อห้ามทำในบ้านอาจทำให้เป็นหนี้ชั่วชีวิต หยุดได้หยุด ห้ามทำเด็ดขาด สิบข้อ ห้ามทำในบ้านที่อาจทำให้เป็นหนี้ตลอดชั่วชีวิต ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้เชิญทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ หยุดได้หยุด ห้ามทำเด็ดขาด สิบข้อห้ามที่จะทำให้เป็นหนี้ตลอดชั่วชีวิต ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านคะ เรื่องราวที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวบาปบุญคุณโทษ นรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคะ ใครที่อยากปลดหนี้อยากปลอดภาระหนี้สินอยากเสริมดวงการเงินให้ดีขึ้น วันนี้เรามีศาสตร์ฮวงจุ้ยในการจัดบ้านเพื่อเสริมดวงการเงินให้ท่านหมดหนี้หมดสิน และแต่ละข้อที่นำมาแนะนำวันนี้บอกได้เลยว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราสามารถทำได้และคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวค่ะ สิบข้อห้ามที่อาจจะทำให้เป็นหนี้ตลอดชีวิต โดยครูบาอาจารย์ท่านแนะนำไว้ดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่งข้อห้ามข้อที่หนึ่ง ห้ามวางของไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นานเกินกว่าสามวัน ท่านใดไหว้เจ้าที่เจ้าทางหรือไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านแล้วห้ามวางของไหว้ไว้นานเกินสามวันเด็ดขาด รวมน้ำด้วยค่ะ หากไหว้ด้วยของสด เช่นอาหารดอกไม้หมากพลูผลไม้แล้วไม่สะดวกเก็บเนื่องจากไม่อยู่บ้าน แนะนำให้จุดธูปรอธูปหมดยกลาได้เลยค่ะ เพราะหากทิ้งไว้จนนานเกินสามวันคือว่ากันว่าเป็นการลบหลู่ และจะทำให้คนรอบข้างไม่อุปถัมภ์เวลาที่เราเป็นหนี้ ก็จะไม่สามารถหลุดพ้นสภาพหนี้สินได้เลยค่ะ ข้อสอง ข้อห้ามข้อที่สอง ห้ามปลูกต้นไม้ที่มีหนาม บริเวณหลังบ้าน ตามหลักฮวงจุ้ย ส่วนที่อยู่หลังบ้าน หมายถึงเงินเก็บ หมายถึงเงินสนับสนุน ดังนั้นหลังบ้าน ห้ามปลูกต้นบระเพ็ด หรือต้นไม้ที่มีหนามเด็ดขาด เพราะจะทิ่มแทงเงินทอง เงินเก็บของคุณ เงินที่คุณจะเก็บไว้ใช้ยามแก่ ทำให้คุณนั้นเป็นหนี้เป็นสินได้ค่ะ และเป็นหนี้ที่ไม่หลุดพ้นอีกด้วยค่ะ ข้อสาม ข้อห้ามข้อที่สาม ห้ามแขวนนาฬิกาหันออกนอกบ้าน ส่วนของห้องรับแขกที่หันหน้าออกนอกบ้าน แล้วมองเข้าไป เจอนาฬิกาทันที เฉพาะบ้านที่หันหน้าไปทางทิศเหนือ สามารถแขวนได้ค่ะ แต่สำหรับร้านค้า อย่าให้จุดที่ลูกค้าเห็นนาฬิกา เป็นจุดที่พุ่งตรงออกไปนอกร้านเด็ดขาด เพราะจะทำให้เงินไหลออกไป ทำให้มีปัญหาหนี้สิน เงินทองติดขัด จะทำให้คนอื่นรู้จุดอ่อนของเรา ทำให้เราผิดพลาดในเรื่องของการเงิน ได้ง่ายๆค่ะ ข้อสี่ ข้อห้ามข้อที่สี่ ห้ามวางตู้เซฟ หรือที่เก็บเงินอยู่ตรงหัวเตียงเด็ดขาด เพราะส่งผลให้เราเหมือนโดนกดทับ กดดันด้วยภาระทางการเงิน แนะนำให้วางไว้ทางปลายเตียง หรือมุมอื่นๆดีกว่าค่ะ ข้อห้า ข้อห้ามข้อที่ห้า ห้ามมีภาชนะที่ใส่น้ำแตกหักเก็บไว้ในบ้าน เช่นถังน้ำ กะละมัง เมื่อใช้แล้วควรคว่ำไว้ ไม่ควรให้แตกหัก หรือมีรอยรั่ว หากมีให้ทิ้งไป เพราะภาชนะเหล่านี้ ตามหลักฮวงจุ้ย หมายถึง โถแห่งสมบัติ ดังนั้นเมื่อภาชนะเหล่านี้แตกหัก ก็เหมือนกระเป๋าสตางค์รั่ว คุณก็จะเป็นหนี้เป็นสิน หรือเงินก็จะไหลออกไป ทำให้คุณนั้นบริหารทางการเงิน ได้ไม่ดีค่ะ ข้อหก ข้อห้ามข้อที่หก ห้ามใช้เตียงนอน โซฟา ที่นอนบ่อยๆ ชำรุดเด็ดขาด ในส่วนของโครงสร้างก็เช่นกันค่ะ แนะนำให้เปลี่ยนส่วนนี้ เพราะหมายถึงรากฐานของความมั่นคงในชีวิต เพราะจะทำให้คุณ ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีรากฐานทางการเงินที่ดีค่ะ ข้อเจ็ด ข้อห้ามข้อที่เจ็ด ห้ามให้บันได หรือทางเดินภายในบ้านชำรุดเสียหาย หากมีต้องรีบซ่อมแซมให้ดี เพราะบันไดและทางเดินถือว่าเป็นทางที่เงินจะเข้าหาเรา หากบันไดหรือทางเดินชำรุด นั่นหมายถึงความไม่มั่นคงทางด้านการเงิน ทำเท่าไรก็ยังจะรู้สึกเหมือนล้มละลาย ทำเท่าไรก็หมดไปกับผู้อื่น ค่ะ ข้อแปด ข้อห้ามข้อที่แปด ห้ามถอดชักโครกห้องน้ำทิ้ง โดยไม่ปิดฝาท่อน้ำทิ้งเด็ดขาด ตัวอย่างเช่น หากคุณไปซื้อบ้าน แล้วห้องน้ำเยอะเกินความจำเป็น จึงนำชักโครกออก แล้วเปลี่ยนเป็นห้องอื่น ห้ามถอดชักโครกห้องน้ำนั้นเด็ดขาด หากต้องการเปลี่ยนห้องน้ำนั้นจริงๆ ให้ทำการปิดรูชักโครก แล้วทำให้ห้องนั้นสว่างกว่าห้องอื่นค่ะ เพื่อปิดพลังของห้องน้ำทิ้ง มิฉะนั้นเงินที่ได้เข้ามาจะถูกโกง และจะเป็นหนี้ทับถมขึ้นเรื่อยๆ ตามหลักฮวงจุ้ย เป็นห้องแห่งการจัดสมดุลในเรื่องของการเงินการทอง และการดำเนินชีวิตค่ะ ข้อเก้า ข้อห้ามข้อที่เก้า ห้ามนำขยะหรือของแตกหักไปไว้ใต้ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่ในรั้วบ้าน เพราะถือว่าต้นไม้ใหญ่เป็นที่สิงสถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเจ้าที่เจ้าทาง ถ้าเราไปทำให้พลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสื่อม มันจะเหมือนกับว่าเราจะไม่มีโชค เราก็จะไม่สามารถที่จะเก็บเงินอยู่ ดังนั้นเราต้องรีบไปเคลียร์ขยะให้เรียบร้อยค่ะ ข้อสิบ ข้อห้ามข้อที่สิบ ห้ามใช้ถังขยะ แบบไม่มีฝาปิด เพราะมีความหมาย คือเงินหมุนเวียน ถ้าเปิดฝาอยู่ตลอดเวลา จะทำให้เงินหมุนเวียนของคุณอยู่สเปะสปะ ส่งผลให้ขาดสภาพคล่อง ไม่หลุดพ้น ความเป็นหนี้ค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคะ ต่อไปนี้คือ เป็นเรื่องวิธีการแก้กรรม หนี้กรรม หนี้สิน ทำอย่างไร เงินก็ไม่พอใช้ บางคนทำงานหนัก แต่เก็บเงินไม่อยู่ มีหนี้ล้นพ้นตัว จึงขอเชิญทุกท่าน รับชมรับฟัง วิธีการแก้กรรม หนี้สิน วิบากกรรม ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด ไม่ราบรื่น พบอุปสรรค การเงินมีปัญหา ชีวิตเริ่มจะดี แต่ก็มีเหตุให้แย่ลงทุกทีไป กรรมที่ต้องประสบปัญหากับเรื่องของการเงิน อาจจะเป็นเรื่องการหยิบยืมเงินคนอื่น หลอกลวง หรือมีกลไกวางแผน อยากได้ของคนอื่น ทั้งในอดีต และปัจจุบัน รู้หรือไม่รู้ก็ตาม กรรมยังติดตามมาจนถึงปัจจุบันนี้ ส่งผลให้ชีวิตติดวิบากกรรม ทำให้การเงินติดขัด ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ขั้นตอนการหลุดพ้นจากกรรม สิ่งที่ต้องทำคือ แผ่เมตตาให้กับตัวเราเอง กับคนที่เราเคยกระทำ และแม้แต่กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย แผ่บุญกุศล แผ่กุศล ทำบุญ และขออโหสิกรรม ค่ะ มีปัญหาเรื่องการเงิน ชีวิตเกี่ยวข้องกับการเงินมีปัญหา หลายคนดวงตก นี้คือ วิธีแก้กรรม แก้ดวงแบบง่ายๆ แต่เห็นผลค่ะ หลายคนน่าจะเคยเป็น หรือกำลังประสบพบเจอ กำลังเก็บเงิน หวังมีเงินก่อน แต่พอเก็บเงินได้สักระยะ ก็มีเหตุให้ต้องใช้เงินนั้นจ่ายออกไป ไม่ได้เอาเงินที่เก็บไปทำอย่างที่ใจหวัง มีเรื่องต้องจ่ายเงินตลอด ไม่มีเงินเก็บ หรือพอจะเก็บอีก ก็มีเรื่องให้ต้องจ่ายเงินอีก นั่นแหละค่ะ เราต้องรู้ก่อนว่า สิ่งเหล่านี้เกิดจากอะไร และจะมีวิธีแก้กรรมอย่างไร กรรมที่มาจากส่วนใหญ่เอาเงินของคนอื่นมาจากอดีต ไม่ว่าชาติไหน หรือเอาเงินทองของคนอื่นที่เก็บได้ ทั้งที่รู้ว่าเป็นของใคร แต่ทำเลยตามเลย หรือหยิบยืมเงินคนอื่น แต่ไม่คืน อย่างนี้คือ เศษกรรม เรื่องของเงินของทองมีเท่าไรจะหมดไป เพราะฉะนั้นติดเล็กติดน้อย ก็ว่าไป มันส่งผลค่ะ ทำให้พอมีเงิน คุณก็จะไม่สามารถเก็บได้เลย และที่สำคัญอาจจะเป็นการโกงคนในอดีตชาติ มีการหลอกลวงคนอื่น ด้วยการเงินมาก่อน หลอกลวงชีวิตคน คิดดอกเบี้ยมหาโหด หรือยุยงให้คนเสียเงินเพื่อวางแผนจะเอาทรัพย์สมบัติของเขา เรียกว่า วิธีการหลอกลวงทำให้ส่งผลในเรื่องของการเงินค่ะ และกรรมที่เกี่ยวกับพ่อแม่ ถ้าหากเคยขโมยเงินพ่อแม่ หรือโกหกว่าจะเอาไปใช้ในเรื่องของการศึกษา หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นมงคล แต่คุณกลับเอามาใช้เที่ยวเล่น กินดื่ม จะส่งผลกับคุณอย่างแน่นอนค่ะ ฉะนั้นนี่คือวิธีแก้กรรมอย่างง่าย ข้อหนึ่ง หมั่นบริจาคทานทุกๆวันเกิดของท่าน จะเป็นการช่วยเหลือใครก็แล้วแต่ตามศรัทธา แต่ขอให้ทำในหนึ่งสัปดาห์หนึ่งครั้งค่ะ ข้อสอง พยายามอุทิศบุญกุศล ให้กับคนที่เราเคยล่วงเกินมา ทั้งอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ ทั้งรู้และไม่รู้ ถ้านึกได้ว่ามีกรรมกับพ่อแม่ ถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ ให้ไปขอขมาท่าน แต่ถ้าท่านไม่อยู่ ให้ถวายสังฆทาน และกรวดน้ำไปให้ และขออโหสิกรรม ให้แก้ปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองของคุณจะดีขึ้นค่ะ ข้อสาม แล้วถ้าเป็นของของเพื่อน เราอาจจะเคยหยิบยืมเขามาแล้วไม่คืน หรือเก็บของเขาได้ เรารู้ว่าเป็นของใคร แต่ไม่คืน เราอาจจะไม่กล้าพูด ไม่เป็นไร ให้ไปซื้อของเกี่ยวกับการทำบุญ อาจจะเป็นธูปเทียนพรรษา หรือจะเป็นอาหารผลไม้ต่างๆ ที่จะไปบริจาค ตามสถานที่ต่างๆ มอบให้แก่เขา แล้วให้เขาเอาสิ่งของเหล่านี้ไปทำบุญ ตรงนี้แหละค่ะ จะแก้ดวงชะตา ได้เป็นอย่างดี และพยายามทำบุญตักบาตรในวันโกน วันพระ อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร ที่สำคัญอย่าลืม ข้อหนึ่ง แผ่เมตตา และขออโหสิกรรม ให้กับตัวเราเองก่อน ถ้ารู้ว่าเคยกระทำผิด สอง แผ่เมตตา แผ่บุญกุศล ให้กับผู้ที่เราเคยล่วงเกิน ผู้ที่เรากระทำทั้งที่ตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจก็ตาม ข้อสาม แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย แผ่เมตตา แผ่ความรู้สึกดีงาม แผ่ความรู้สึกขอบใจ ขอบคุณ ออกไปกว้างๆ ทั่วๆ เยอะๆ เมื่อทำอย่างนี้แล้ว ดวงชะตา เรื่องของการเงินที่ตกอยู่ในขณะนี้ก็จะดีขึ้น อย่างชัดเจน แน่นอนค่ะ สาธุค่ะ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ